สำหรับงานนี้นะคะก็จะมีการจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 6 จนถึง 15 ธันวาคม 2556 นะคะบริเวณสนามหน้าที่ว่าการเทศบาลตำบลทุ่งว่าแห่งนี้ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะคะและก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลค่ะกล่าวต้อนรับนะคะท่านที่จะมาเป็นประธานในพิธีในการเปิดงานค่ะรองอธิบดีกรมทรัพยากรธรณีนะคะคุณทศพรนุชอนงค์ค่ะรวมทั้งนะคะคุณบุญธรรมมุนีการค่ะผู้ช่วยกระทรวงพาณิชย์สอบต.ด้วยนะคะและก็ต้อนรับด้วยค่ะสำหรับท่านนายกอบจ.สตูลของเรานะคะท่านนายกสำริดเรียงประสิทธิ์นะคะบรรยากาศด้านหลังของดิฉันค่ะท่านผู้ชมคะก็จะมีน้องๆนะคะจากนักเรียนโรงเรียนต่างๆตั้ง200กว่าโรงเรียนเลยทีเดียวค่ะมาเที่ยวชมงานเพื่อที่จะมาทัศนศึกษาเพลิดเพลินรวมทั้งได้รับความรู้ซึ่งก็ถือว่าเป็นการจัดงานครั้งแรกค่ะที่เกิดขึ้นในส่วนพื้นที่ของสตูลของเรานะคะท่านผู้ชมคะนอกจากว่าวันนี้นะคะจะได้มีในเรื่องของการรับชม การแสดงต่างๆบนเวทีที่เกี่ยวเนื่องกับ งานนี้ค่ะก็ยังมีนิทรรศการนะคะที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวค่ะด้านหลังของดิฉันไม่ว่าจะเป็นมหัศจรรย์ฟอสซิลไทยนะคะไทยแลนด์แดนฟอสซิลค่ะทะเลดึกดำบรรพ์นะคะแดนไดโนเสาร์ค่ะแล้วก็มีกำเนิดมนุษย์โลกวันนี้ด้วยนะคะรวมทั้งเส้นทางการท่องเที่ยวที่สามารถศึกษา ดูในเรื่องของนะคะความเป็นโบราณ ดูซากฟอสซิลของช้างได้ค่ะที่สตูลของเรานะคะกับถ้ำเลสเตโกดอนค่ะ ก็ถือว่าเป็นถ้ำที่ยาวที่สุดในประเทศไทยอยู่ที่สตูลที่นี่นี่เองนะคะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีกิจกรรมมากมายในงานค่ะ แฟนพันธุ์แท้ฟอสซิลค่ะ ฝั่งด้านโน้นนะคะ ก็สามารถที่จะไปศึกษากันได้เลยค่ะ Geo Youth Camp นะคะ Thailand Geo Park ค่ะ กฎหมายซากดึกดำบรรพ์ Star of Singing Contest นะคะลานวัฒนธรรมรวมทั้งถนนคนเดินย้อนยุคสินค้าโอท็อปกันด้วยค่ะ เพราะว่าฝั่งด้านนอกริมทางนู้นก็จะเป็นการแสดงสินค้าโอท็อปจากทั่วทุกพื้นที่จังหวัดสตูลรวมทั้งจากประเทศไทยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะทุกท่านค่ะ ไปชมบรรยากาศนะคะ ในเรื่องราวของพิธีเปิดอย่างเป็นทางการของงานสตูล Fossil Festival ครั้งที่ 1 เลยค่ะ
ล้างวิวัฒนาการของโลก 4,600 ล้านปีก่อน จะมีวันไหนที่มนุษย์จะถึงจุดจบเหมือนยุคของไดโนเสาร์ ถ้าเราไม่ช่วยกันรักษาโลกใบนี้ไว้
ให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วยกัน รับรู้ด้วยกัน แล้วทำให้โลกนี้สดใส อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา
ให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วยกัน รับรู้ด้วยกัน แล้วทำให้โลกนี้สดใส
อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่
จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา ให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วยกัน รับรู้ด้วยกัน แล้วทำให้โลกนี้สดใส อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่จะส
อย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา
ถ้ำทะเลสเตโกดอน สัมผัสความงดงามและเรื่องราวทางธรณีมากมาย พิพิธภัณฑ์ช้างดึกดำบรรพ์ทุ่งว่า แหล่งเรียนรู้แหล่งใหม่เปิดแล้ววันนี้ หลวงพ่อแก่นจันทร์วัดชมพูนิมิตรพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวทุ่งว่า แหล่งชมฟอสซิลทะเลดึกดำบรรพ์ความมหัศจรรย์ที่โลกต้องมอง พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยา โรงเรียนกำแพงวิทยา
ท่านผู้ชมคะจุดนี้นะคะด้านหลังของดิฉันค่ะก็เป็นการจำลองของไดโนเสาร์จากกรมทรัพยากรธรณีนะคะไดโนเสาร์ในยุคต่างๆค่ะก็จะจัดให้เพื่อกับน้องๆนะคะจากโรงเรียนต่างๆมากมาย200 กว่าโรงเรียนค่ะมาศึกษาดูนะคะว่าในแต่ละยุคของไดโนเสาร์นั้นนะคะมีลักษณะอย่างไรค่ะชมกันแบบว่าใกล้ชิดเลยทีเดียวนี่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของจังหวัดสตูลของเรานะคะรวมทั้งค่ะมีก้อนหินจากยุคต่างๆให้ได้ศึกษาด้วยแล้วก็มีการจำลองซากฟอสซิลดึกดำบรรพ์ด้านหลังของดิฉันก็จะมีนะคะน้องๆรวมทั้งผู้ที่สนใจโดยทั่วไปค่ะมาชมกันแบบเยอะแยะมากมายรวมทั้งได้เก็บภาพความ เรียกว่านะคะความประทับใจค่ะสำหรับน้องๆหนูๆด้านหลังของดิฉันนะคะแล้วก็ฝั่งนู้นอยู่ตรงนู้นนะคะก็จะเป็นในเรื่องของพิพิธภัณฑ์ไม้ที่กลายเป็นหินนะคะวันนี้บรรยากาศค่อนข้างจะดีมากเลยค่ะท่านผู้ชม อากาศแจ่มใสท้องฟ้าแจ่มใสค่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศใกล้ๆนะคะ จนถึงตัวของไดโนเสาร์เลยทีเดียวค่ะ ท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่จุดตรงนี้ค่ะ เป็นจุดที่น้องๆนะคะ ตัวจิ๋วๆขนาดนี้สนใจ เพราะว่าเป็น จังหวัดสตูลของเราตอนนี้ น่ารักไหมคะ น่ารักไหมคะ แล้วก็ตอนนี้ดิฉันก็อยู่กับทางน้องๆ สวัสดีค่ะมาจากที่ไหนคะ ผู้ว่าโรงเรียนอะไรคะ มาครั้งแรกไหมคะ เป็นไงบ้างคะตื่นเต้นไหมคะเนี่ย เพราะว่า รู้สึกเป็นไงบ้าง สนุกใช่ไหมคะ ไปจุดไหนมาบ้างแล้วคะ ทางนู้นใช่ไหมค่ะแล้วได้ความรู้อะไรบ้าง เยอะใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ยังไงเดี๋ยวก็ดูต่อไปตอนนี้ชื่ออะไรคะเนี่ย ค่ะ ดูสีหน้าน้องๆนะคะท่านผู้ชมก็ต้องบอกว่ายังงงๆอยู่เลยนะคะ เพราะอะไรใช่ไหมคะ เพราะว่านี่เป็นการจัดขึ้นครั้งแรกค่ะ ที่สตูลของเรานั่นเองก็ถือว่าน้องๆได้ทั้งความรู้และความสนุกสนานค่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่จุดต่อไปกันเลยนะคะ
And I lose all my energy, and I cry, but I feel so free now. However far away, I will be wild like a child as the time can fly. Whatever words they say, I won't care. Inside my mind is like a wind. And I lose all my energy, and I cry, but I feel so free now. And I lose all my
ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้ก็มาถึงการแสดงนะคะนิทรรศการด้านธรณีวิทยาของกรมทรัพยากรทางทะเลนะคะตรงนี้ค่ะก็เป็นจุดของโลกทะเลดึกดำบรรพ์นะคะยังไงก็ถามตัวเจ้าหน้าที่ที่อยู่จุดนี้นิดนึงอธิบายนิดนึงว่าจุดตรงนี้นะมีความน่าสนใจอย่างไรคะ
ค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นรูปแบบจำลองของทะเลดึกดำบรรพ์ค่ะก็จะมีตั้งแต่ระดับชายทะเลลงไปจนถึงที่ระดับน้ำลึก
ค่ะ
ก็คือ แต่ระดับความลึกก็จะมีสิ่งมีชีวิตแตกต่างกันไป
ค่ะ
อย่างเช่นอันนี้เป็นสโตมาโตไลท์สาหร่ายสีแดงก็อยู่ที่ระดับความลึกที่มีแสงสังเคราะห์แสงได้
ค่ะ
พอไปถึงในช่วงถัดไปมันก็จะเป็นพวกสัตว์ทะเลโพลอนพวกไตโลไบนอติลอยไคนอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือถ้าสิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นมันก็สามารถบ่งบอกว่า แต่ละสิ่งแวดล้อมที่เกิดอ่ะ สามารถบอกว่าสิ่งมีชีวิตช่วงนี้เกิดยังไงสิ่งแวดล้อมยังไงน้ำนิ่งน้ำลึกอย่างเงี้ยค่ะ แต่ละเด็ก
ค่ะนี่นะคะ
อย่างเช่นอันนี้ไตโลไบนะคะ มันก็จะสูญพันธุ์ไปแล้วนะคะเป็นสัตว์ส่วนใหญ่เป็นสัตว์ทะเล
ค่ะ ค่ะก็แบบว่าดูแบบง่ายๆค่ะท่านผู้ชมคะเพราะว่าณจุดตรงนี้ก็จะมีน้องๆหนูๆระดับประถมศึกษามาด้วยค่ะเพราะฉะนั้นการอธิบายของเจ้าหน้าที่นะคะก็ต้องอธิบายแบบเข้าใจง่ายๆเห็นภาพชัดๆเหมือนอย่างเช่นจุดนี้เป็นต้นค่ะ
วันพิเศษเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ และเมื่อถึงจุดที่ 12 จุดสุดท้ายนะคะ ตรงนี้น้องๆจะได้ไปรับของที่ระลึกนะ
ของรางวัลถูกต้องทีเดียวนะครับซึ่งเราก็จะมีด้านหลังของ
พิพิธภัณฑ์นะคะของ
เขาเรียกว่าที่ว่าการอำเภอที่นะครับด้านหน้านะฮะด้านหลังก็จะเป็นหอประชุมเพราะฉะนั้นจุดสุดท้ายของการรับรางวัลก็จะเป็น หอประชุมที่หอประชุมนะครับ
ใช่ค่ะ
นั่นคือจุดที่ 12 จากนั้นนะครับเราเริ่มต้นนะครับแต่ละโซนงานก็จะแบ่งออกเป็น 4 โซนด้วยกันนะครับ
พี่เปิ้ล
ก็โซนที่ 1 ครับ
เป็นไดโนเสาร์ที่มาจาก
โซนที่1 นะคะก็จะเป็นจุดประทับตานะคะก็จะมีพิพิธภัณฑ์ปลาหินค่ะพี่เปิ้ลหรือภาษาอังกฤษเขาเขียนไว้ด้วยวงเล็บไว้ด้วย
ครับ
แล้วขนมตรงนี้นะคะคือ
นะคะปลาหินมิวเซียม
อ่า นะฮะแล้วก็
มีอะไรนะคะ
จะประกอบด้วยโซนที่1นะฮะมีจุดที่ 2ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยา
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นี่นะครับ
นะคะโซนต่อไปก็คือศูนย์วิจัยและการศึกษา บรรพชี วิทยา
ครับ
ถูกต้องนะคะ
ถูกต้องครับแล้วก็จุดที่4จะเป็นศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรังนะครับ
ใช่แล้วค่ะต่อไปนะคะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งว่าค่ะ
ครับแล้วก็องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติครับ
ใช่ค่ะและจุดที่7นะคะในส่วนของโซนที่ 1นะคะคืออุทยานธรณีไทย
โซนที่1 นะฮะ
กรมทรัพยากรธรณีค่ะ
เพราะฉะนั้นแต่ละจุดนี้เขาจะมีสแตมป์ให้นะ
ค่ะ
ค่ะ
โอโดเชียน
ค่ะ
อ๋อไม่ใช่ครับมันเป็นเปลือกโลกมันดัน ครับเปลือกโลกมันดันตัวขึ้นมาครับผม ครับผม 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 อ๋อใช่ครับผมอ๋อเป็นส่วนหนึ่ง อันนี้ก็เป็นแบบจำลอง ครับก็เชิญท่านผู้ว่าดูซากดึกดำบรรพ์ครับ ซากของกรามเป็นซากฟันของ สิ่งมีชีวิตครับนี่ก็เป็นซากฟัน
อ๋อไอ้นี่กรามไอ้สเตโกดอนเหรอ
กราม ฟัน ไม่ใช่ครับอันนี้กราม
อันนี้ของอะไร
ครับ
จำลอง
อันนี้เป็นแบบจำลองครับผม อันนี้
ไม่ใช่แล้วคุณไม่จำลองมามั่ง
ผมอยู่เปิดในที่ต่างๆเลยครับเพราะว่าเป็นรูทเดินเชื่อมไป
อันนี้เป็นฟันรอง
เชิญด้านนี้ครับ มีพาสปอร์ตไหมพาสปอร์ต ให้ใครไปเอาพาสปอร์ตมาเป็นสัก
ตรงไหนครับ
เชิญด้านนี้จุดลงทะเบียน
จ้า ครับว่าไงครับ
Two two one two สวัสดีครับ ทดสอบทดสอบ test
รถฮอนด้าใช่ไหม จอด ขอให้เลื่อนรถนะ 2765นะ
ครับก็ยังมีวิทยาจับสารจะบรรยายให้ท่านฟังนะครับ
นะครับ
ประกาศนะครับรถ
ชม
Honda Jazz 2765 นะครับหน้าที่ว่าการอำเภอทุ่งว่านะครับขอให้เลื่อนรถด่วนนะครับตอนนี้
test
รถอีกคันก็กำลังจะเคลื่อนตัวออกจากที่ตรงนี้นะครับ รถแจ๊สของใครนะครับด้านหน้าที่ว่าการอำเภอทุ่งว่านะครับให้เลื่อนรถด่วนนะครับขอบคุณครับ
นะครับช่วงชม นิทรรศการฟอสซิล แลนด์แดนสตูลนะครับก็ฟังเพลง เรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมด้วยนะครับน้องๆลูกเด็กเล็กแดงอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะวันนี้ทางโรงเรียนพาเรามาแล้วก็เรียนรู้เรื่องราวของ ฟอสซิลเรื่องของธรณีวิทยากันให้จุใจเต็มอิ่มนะฮะเพราะว่าโอกาสอย่างนี้หายากที่สุดเลยนะฮะในจังหวัดสตูลของเรานะครับนี่คือครั้งที่หนึ่งนะครับเราต้องมาศึกษาเรียนรู้กันให้เยอะๆนะครับเพราะว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยมันต้องไปที่จังหวัดอื่นที่บ้าน อื่นที่ไกลจากพื้นที่ของเราแต่
ค่ะท่านผู้ชมคะตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งในส่วนพื้นที่ของงานสตูล Fossil Festival ครั้งที่1นะคะ สถานที่ตรงนี้ค่ะก็เป็นบรรยากาศของการจัดแสดงสินค้า 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์หรือว่าสินค้าโอท็อปนั่นเองค่ะ มีการรวบรวมของดีเมืองสตูลของเรามากมายเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหาร และก็เครื่องอุปโภคบริโภคค่ะ ฝั่งทางนู้นก็จะมีกระเป๋าสวยๆนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของการจักสานค่ะอีกมากมาย เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปรับชมตามบูธต่างๆ กันนะคะว่าของดีณแห่งนี้มีอะไรบ้างค่ะ
ทะเลใหญ่ว่างอวนจับปลาตามประสาคนเล ตามประสาคนเล อุดมสมบูรณ์ด้วยปลาน้อยใหญ่ มันมีมากมายทั่วท้องทะเลแถบนี้ลำคลองบาราสองฝั่งเป็นชายเลนมีป่าโกงกลางขึ้นเรียงรายอุตสาหกรรมหลุมฐานเอ้ยอุตสาหกรรมหลุมฐานเอ้า มีชีวิตที่เรียบง่ายรายได้นั้นพอมีชุบชีวิตให้ชื่นใจด้วยเสียงเพลงร้องแงงเป็นประตูบานแรกก่อนถึงเกาะประวัติศาสตร์มีนักท่องเที่ยวต่างชาติผ่านมาทางนี้ เขาผ่านมาทางนี้ หาดทรายสีขาว
ท่านผู้ชมคะก็มาถึงช่วงเวลาสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะ ก็คงต้องขอขอบพระคุณผู้ร่วมสนับสนุนในช่วงเวลานี้นะคะ จังหวัดสตูลค่ะอบจสตูลรวมทั้งอบตทุ่งว่าด้วยนะคะสำหรับการจัดงานสตูล Fossil Festival ครั้งที่1นะคะ และบรรยากาศทั้งหมดที่ผ่านมาค่ะ ก็คือการถ่ายทอดสดพิธีเปิดอย่างเป็นทางการของงานสตูล Fossil Festival ครั้งที่1นะคะณพื้นที่แห่งนี้ค่ะ สนามณที่ว่าการอำเภอทุ่งว่านะคะสำหรับงานนี้ค่ะท่านผู้ชมจะมีการจัดขึ้นนะคะ ตั้งแต่วันที่ 6 จนถึงวันที่ 15 ธันวาคม 2556 บริเวณที่สนามณที่ว่าการอำเภอทุ่งว่าแห่งนี้ค่ะ รวมทั้งมีอีกนะคะ 2 พื้นที่ด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่พิพิธภัณฑ์ช้างดึกดำบรรพ์ทุ่งว่านะคะ ซึ่งก็อยู่บริเวณองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งว่านะคะ ใกล้กับพื้นที่แห่งนี้ค่ะ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือนะคะที่สนามที่ว่าการอำเภอทุ่งว่ารวมทั้งที่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาณโรงเรียนกำแพงวิทยาค่ะ อยู่ที่อำเภอละงูจังหวัดสตูลนะคะ 3 พื้นที่นี้ค่ะ ท่านผู้ชมสามารถที่จะศึกษาชมในเรื่องของความเป็นโบราณค่ะ ชมฟอสซิลต่างๆ รวมทั้งนะคะ ซากของช้างดึกดำบรรพ์ณสตูลของเราค่ะ ก็จะได้รับทราบนะคะว่าพื้นที่แห่งนี้นะคะ ตามประวัติศาสตร์และมีความเป็นมาอย่างไรค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉัน patteyaporn malinee พร้อมกับทีมงาน IPM TV ต้องขอลาทุกท่านด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมค่ะสามารถที่จะติดตามรับชมรายการกันได้นะคะ ย้อนหลังทางรายการที่นี่สตูลทางช่องสตูลแชนแนลค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันและทีมงานต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ปฏิวัติการรับชมทีวีที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม IPM กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ 120 ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม IPM คุ้มเกินร้อย
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999.